Falling in the moon, fucking loud and the by moon. We know fucking like to do, fucking in the moon, fucking loud and the by moon. We know fucking like to do. โอเค โอเค ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กับผม biwkun กับในรายการ บี เค Caster Game วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กับ map Free Fire Max กระโดดเลยน้อง อุ้ย ไม่กลางอะล่มกลางเลยอุ้ย อันนี้มีแอลล็อกอะแล้วก็โคโน มีเขาเรียกว่าไง โรนัลโดอาร์ไนเอ้ยอาร์ไนเฮียอาร์เซเว่นอาร์ซีอาร์เซเว่นเออ มามามา ไม่งัดหัวเลย อ่อนนะเฮียตัว มา เปิดแอลล็อกนี่ เอ้ยจุ๊บปุ๊บ ใครยิงกู โดน โดน อย่าว่า ยู เอ็ม พี กูเหรอ เรียบร้อย หัวแตก หัวแตก มา มาเลยไอ้ กูยิงไอ้วอแตกได้ อันนี้รู้สึกว่ามันจะเอาหลายหลายแมปของ Free Fire มารวมกันนะเนี่ย แล้วก็ทำออกมาเป็น Orange Mod มารวมมาตั้งไอ้วอยน้อง จึ๊บปึ๊บ มา มา ลูกซอง ซองยาว งัดหัว งัด ยิงเลย ลงมา มา มาดิ ยิงลมคมกิบ มา มา หัวแตก หัวแตก ฟ้าวเล่นละปลายมุม fuck it down เล่นละปลายมุม เวนี่ fucking like to do fucking lay no หัวแตกไอ้เหี้ยยิงโดนตัวนี่คือหัวแ
What the fuck?
ตก ก็ คิวไปสองอันดับหนึ่งของซับ หัวแตก เฮ้ย โดนจริง เอส ดับเบิลยู สี่สิบเพชรและกูไม่เกี่ยวเหี้ยในค่าแล้วได้เพชรด้วยหรอ ระบบดีใช่ไหม หัวแตก เมื่อกี้ใครวิ่งผ่านหน้ากูไปวะไอ้เหี้ย มา มา ปืนเหี้ยนะกูใช้ปืนเลยเนี่ย What ฟาร์มาร์ยิงรัว เอ้ย อ้าว ตังไอวอ ยู เอ็ม พี งัด ยู เอ็ม พี งัดหัวแตก ไอ้เหี้ย กดโดนเพชร โอ้ยจุ๊บ ซอง งัด มา ไปไหน ไปไหน ตรงนี้ครับ อืม มังราชามังกรทองนะครับ ตรงนี้ราชามังกรทอง หัวแตก อืม ไม่เป็นไรนะครับ ราชามังกรทอง ราชามังกร โอ้ ไม่ใช่เวกเตอร์ ราชามังกรทอง ราชามังกร ราชามังกรทอง ตอนนี้นะครับ ราชามังกรทอง ราชามังกรทอง โอ้โห ราชามังกรทอง สุดยอดไปเลยนะครับผม อุ๊ยจะปุ๊บ โอ้ไม่หัวแตกได้ไงอะ งง มาดิ หัวแตก ราชามังกรทองนะครับ ออกร่างก่อนนะเฮ้ย เฮ้ย ทำไมเพลงมึง มึงก็อีพิกเกินไอ้เหี้ยเพลง มึงตั้งค่าเพลงได้ไหมเนี่ย ไอ้ห่า มาอย่างคมอะครับ โอ้ หาคนคมกว่านี้ได้ปะเนี่ย หัวแตก อีสปอร์ตหนึ่งตัวละมั้ง มามามา ตั้งไอ้วอ หัวแตก โอ้โห โอ้ยิงลมคมกริบ ไม่ ไม่มีลมนะ ครับเมื่อกี้ <laughs> หัวทุกเม็ดแดงแป๊ดเลยครับ จังหวะนี้ ราชามังกรทอง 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 อ้าว อ้าว ไอ้เหี้ย อันดับหนึ่งเซิร์ฟอะ อุ้ย มึงเจ๋งมาจากไหนวะ มึงเจ๋งจากไหน
โดนกูซี่ละใช่ไหม มึงอยากโดนกูซี่ละใช่ไหม
ตอนนี้ผมก็ เดี๋ยวต้องซื้อที่มันเป็นไฟแบบสำหรับ stream จริงๆละ เนี่ยเห็นว่าแสงมันจ้ามาก เดี๋ยวสายตาจะเสีย จังหวะนี้ราชามังกรทอง หัวแตก ราชามังกรทอง แตกสอง อืม ก็อันดับหนึ่งของเซิร์ฟอะนะ โอเค โอเค กลับมาล่างปกติแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็รู้สึกว่าเกมนี้ปัญญาอ่อนมากนะครับ ก็ใครอยากเล่นก็ไปเล่นกันได้นะครับ แต่แนะนำอย่าไปหาเล่นเลยครับ See you again on next time ไว้เจอกันใหม่ชาติหน้ามิชา
미션 실패. 뭐야, 씨발, 개새끼야!